ขอโอกาสกราบ นมัสการ ขอบพระคุณพระเดชพระคุณ หลวงพ่อนะครับที่เมตตาให้พวกเราได้มาสร้างบารมีครั้งหนึ่ง ทุกวันอาทิตย์ครับทุกสัปดาห์ คณะอาจารย์โต้งและลูกสาธิกชนลูกศิษย์ ก็จะมาถวายสมเด็จองค์ปฐม ทรงเครื่องจักรพรรดิ ปางเปิดโลกนะครับ ทุกวันอาทิตย์ถวายตามวัดวาอารามต่างๆประดิษฐานไว้ในพระอุโบสถ แทบเป็นร้อยวัดแล้วนะฮะ เยอะเลยทุกสัปดาห์ เลยขอประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งว่าทุกวันอาทิตย์ ท่านใดที่อยากจะร่วมทำบุญมาถวายพระด้วยกัน ก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับดูในไลน์ดูในเฟซก็จะมาร่วมทำบุญกันเพราะช่วงนี้โควิด ในช่วงที่เริ่มซาลงก็จะมาเริ่มทำบุญกันแล้วนะครับ โอกาสที่จะมาถวายพระ ทรงเครื่องจักรพรรดิเนื้อทองเหลืองอย่างนี้ก็หายากแล้วไม่ค่อยมีโอกาส อย่างมากก็ได้ทำบุญแค่เป็นพื้นฐานตักบาตร ถวายสังฆทาน โอกาสเคยบอกแล้วว่าโอกาสที่จะมานั่งบรรลุธรรมในชาตินี้ที่จะ เจริญพระกรรมฐานเนี่ยมีดวงตาเห็นมรรคผลเนี่ยก็เป็นเรื่องยากละ หนทางเดียวที่จะไวที่สุดลัดที่สุดก็คือการถวายพระ เพราะจะได้อานิสงส์เป็นกัป ถูกไหมครับอาจารย์เคยบอกแล้วว่าเราจะได้อานิสงส์เป็นกัป วันนี้เราได้3 องค์องค์ละ12 กัป3 องค์ก็เป็น36 กัป วันนี้ได้ถึง36 กัปนะครับเพราะฉะนั้นคนที่มาร่วมถวายพระวันนี้นับว่าเป็นมนุษย์ ผู้ใฝ่ในธรรมผู้สนใจในพระพุทธศาสนา ในการสร้างบุญที่ฉลาดในการเลือกเนื้อนาบุญนะครับหลวงพ่อฤาษีได้กล่าวไว้ว่าการถวายพระพุทธรูปไว้ในบวรพุทธศาสนานี่เป็น มหาเตชะวันโตมีฤทธิ์มีเดชมีแสงฉับพลันเบื้องหน้าละสังขารแล้วเนี่ยจิตสุดท้ายออกไปเนี่ย กายทิพย์จะมีแสงจากพลังสีสว่างไสว เป็นที่แซ่ซ้อของเหล่าทวยเทพและก็พรหมต่างๆเมื่อละสังขารไปแล้วว่า คนผู้นี้ตอนมีมนุษย์เป็นมนุษย์มีชีวิตมีขันธ์ห้า เคยได้สร้างบุญบารมีสร้างบุญสุนทรธรรมไว้มากมาย เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกเขาจะได้ไม่ต้องมาเสียใจมานั่งร้องไห้ตีอกชกตัวว่ารู้อย่างนี้ ตอนเป็นชีวิตมีมนุษย์รีบทำบุญเสียแต่เนิ่นๆไม่ต้องมารอให้ ญาติพี่น้องลูกหลานตักบาตรให้นะครับเพราะฉะนั้นพวกเราที่อยู่ในโบสถ์วันนี้นับว่าเป็นผู้ที่ โชคดีได้ร่วมทำบุญในวันนี้นะครับ อาจารย์ก็จะพาพวกเราถวายพระ ทุกวันอาทิตย์ตามวัดวารามต่างๆอย่างเงี้ยจะแจ้งให้เราทราบต่อไปในไลน์ในเฟซก็คอยติดตามเอานะครับ จะมาร่วมทำบุญกี่บาทก็ช่าง ขอให้มาร่วมทำบุญกัน ไม่จำกัดจำนวนนะครับ วันนี้มีโอกาสได้มาทำบุญแล้วขอตั้งอกตั้งใจนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นอาราธนาศีลกันนะครับนะฮะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสารเนนะสห สีรานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสารเนนะสห สีรานิยาจามะ ตติยัมปิ ภันเตวิสุงวิสุงรักขายะ ติสารเนนะสห สีรานิยาจา ตัสสะภะคะวะโต นะโมตัสสะ โตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สรณัง
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ติยัมปิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ติยัมปิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
มิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติยัมปิ สรณังคัจฉามิ
ติสรณะกัมมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณ สิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทัง ยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานา สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคะติงยันติ
สาธ
สีเลนะโภคะสัมปทา
ุ สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ อิมัง มะยังพันเต พุทธรูปัง ภิกขุสังฆสา โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมัง พุทธรูปัง ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง อิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย สมเด็จองค์ปฐม ทรงเครื่องจักรพรรดิ ปางเปิดโลก จำนวน3 องค์ เพื่อประดิษฐานไว้ในพระอุโบสถ เป็นการเผยแผ่ เป็นการทำนุ บำรุงพระพุทธศาสนา ใช้ในกิจของสงฆ์ ผู้ใดมาทำกิจกรรม ไปลากราบไหว้ ขอบุญกุศลนี้ จงเป็นพระปัจจัย ให้ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ข้อที่หนึ่ง จงเป็นผู้ที่มีอายุขัยยืนนาน ดำรงปฏิบัติ รักษาพระพุทธศาสนา ตราบชั่วอายุขัย ตามที่ต้องการ ข้อที่สอง จงเป็นไปเพื่อญาณทัศนะ ปฏิบัติธรรมครั้งใด ไม่ติดขัด มีปัญญาเฉลียวฉลาด โลดโผนโจรทยาน ประดุจลมพัดไปในอากาศฉันใดฉันนั้น ข้อที่สี่ มรรคผลที่องค์สมเด็จพระศาสดา ได้เห็นแล้ว ได้ถึงแล้ว ขอให้ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ได้เห็นตาม ปฏิบัติตาม สำเร็จในชาติปัจจุบัน ข้อที่ห้า ทุกลมหายใจที่ข้าพเจ้ายังมีขันธ์ห้าอยู่ ขอให้ได้ มีดวงตาเห็นธรรม สะสมบุญทุกครั้ง ทุกลมหายใจ ได้เห็น ได้พบ จงมีแต่ความสำเร็จ ทุกประการ ข้อที่หก ความปรารถนาทั้งหลายทั้งปวง ที่ข้าพระพุทธเจ้าได้ทำวันนี้ ขอให้พญายมราช ผู้เป็นใหญ่ในเมืองนรก จงบันทึก ชื่อข้าพระพุทธเจ้า ลงในบัญชีสีทอง ว่าครั้งหนึ่ง ข้าพเจ้าได้ทำบุญตอนมีชีวิตเป็นมนุษย์ ความปรารถนาทั้งหลายทั้งปวง จงสำเร็จ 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 ทุกประการด้วยเทอญ
ถวายเลย
เอาไปถวายพระครับ
ปริวาหะปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะรา โย สุขี ทีฆายุโก ภะวะสัพพี ติโย วิ วัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโย สุขี ที มจาริสุปทังขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทังขินังปทังขินังมโนกรรมังปเน เต เต ปทังขินาปทังขินานิกตวานะลปันตันเต ปทังขิเน
อนุโมทนา อนุโมทนา อนุโมทนา
ผู้มีบุญ ทุกคน
อนุโมทนา อนุโมทนา อนุโมทนา
อนุโมทนาในมหากุศลผลบุญ ที่ท่านได้ค้ำจุน พระพุทธศาสนา สร้างบารมีสมที่ได้เกิดมา มนุษย์เทวา อนุโมทนา มนุษย์เท วา อนุโมท บุญกุศล ที่ท่านทำครานี้ จะติดตามต่อไปภายภาคหน้า ให้มีสุข ทุกชาติที่เกิดมาตราบจนกว่าเข้าสู่พระนิพพาน ให้มีสุข ทุกชาติที่เกิดมาตราบจนกว่า เข้าสู่พระนิพพาน ผู้มีบุญ ทุกคน